กาละแมร์อวดลุคใหม่ เรียกได้ว่าเป็นสาวที่ขยันมากสำหรับกาละแมร์ พัชรศรีเบญจมาศโด่งดังจากการทำหน้าที่เป็นพิธีกรรายการผู้หญิงถึงผู้หญิง ซึ่งเป็นรายการที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธอเป็นอย่างมาก และเธอเคยมีผลงานแสดงภาพยนตร์เรื่องแก๊งชะนีกับอีแอบ และต่อมาจากกรณีที่ก่อนหน้านี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์ หลังพิธีกรชื่อดังกาละแมร์ พัชรศรีนั้นได้รีวิวสินค้าโอ้อวดเกินจริง จึงทำให้ถูกตรวจสอบและดำเนินคดีมากถึง 7 คดี จนตนเองได้ออกมาประกาศขอโทษสังคม และยุติหน้าที่พิธีกรทุกรายการอย่างไม่มีกำหนด ล่าสุดทางด้านกาละแมร์ พัชรศรีอวดลุคใหม่ล่าสุดทำคอมเมนต์สนั่นไอจี หลังเจ้าตัวได้ถ่ายคลิปลง TikTok กับฟิลเตอร์ที่ต้องบอกเลยว่าเกาหลีเกาใจมากๆ จนทางด้านเจ้าตัวเองแอบแซวตัวเองเอาไว้ว่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม งานนี้มีชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ สวยเกาหลีมากๆ